สวัสดีครับ ท่านสมาชิกชมรมคนชอบ
โอเคครับกับสวัสดีท่านผู้เจริญทุกคนกันด้วยนะครับมาวันนี้มารีวิวแจ็คเดอะริปเปอร์ใน ID ที่ซื้อมานะครับเล่มโปเกต8ดาวเนาะวันนี้ผมได้ทำการปั้นแจ็คเป็นที่ hyper max เรียบร้อยแล้วนะครับแจ็คเนี่ยก็หลังจากที่ปรับมาก็มีคอมเมนต์ในกลุ่ม หรือในไลน์กลุ่มของผมที่สิงสถิตอยู่ในหรือว่าในกลุ่ม Facebook นะครับก็ค่อนข้างจะ เห็นไปทางเดียวกันว่าเก่งขึ้นจริงนะครับแบบว่า master เนี่ยก็ใช้กันแบบเกลื่อนแล้วนะเพราะว่า ธาตุไม้เนี่ยในเกมค่อนข้างจะแบบโอ้โหเต็มไปหมดเลยนะแถม combo กับความสามารถ hyper ลอบสังหารนะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่เป็นทางเลือกนะครับแถมตำนานเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะยังไงอาจจะมีการปรับเปลี่ยนทีมกันครั้งใหญ่นะครับเพราะว่าหลังจากที่ปรับมาเนี่ยไม่ใช่แค่ตัวแจ็คปรับมานะครับบูด้าก็ปรับมาด้วยนะครับพอบูด้าปรับมาก็มีการทดลองกันอยู่นะครับว่าจะเอาไงกันแน่นะสำหรับตำนานแต่สำหรับเราลีกล่างๆหรือว่าลีกเพชรหรือว่าลีก master เนี่ยโอ้โหผมบอกเลยว่าก็ใช้กันเกลื่อนเลยนะสำหรับทั้งบูด้าและก็แจ็คนะครับเพราะว่าความสามารถ hyper เนี่ยลอบสังหารก็รู้สึกว่ามัน buff ขึ้นมาด้วยนะครับแถมใครมีม็อบอยู่แล้วเนี่ยโอ้โหมา combo กัน 3-4 ตัว 3 ตัวนะครับในเกมมีแค่ 3 ตัวนะก็รู้สึกว่าน่าจะเป็นความสามารถที่ขี้โกงเลยนะแบบโอ้โหปล่อยตัวมาก็ฆ่าฝั่งศัตรูฝั่งเขาได้1ตัวแล้วนะก็เป็นอะไรที่แบบโกงอยู่นะ ยิ่งปล่อยตัวได้มากนะก็ความสามารถ hyper ก็ติดได้มากขึ้นนะครับโอเคประมาณนั้นนะโอเคมาวันนี้มารีวิวแจ็คเดอะริปเปอร์กันดีกว่านะครับโอเคแจ็คเดอะริปเปอร์นะครับเป็นสายว่องไวธาตุไฟนะครับซึ่งมีค่าโจมตีกาย max ที่ร่าง hyper นะครับอยู่ที่ 1.5 ล้านนะโอ้โหเป็นค่าตีกายที่ค่อนข้างจะสูงใช้ได้เลยนะแต่ถ้าเป็น9ดาว max เนี่ยโอ้โห2 ล้านได้เลยนะค่าพลังชีวิตอยู่ที่6.6 ล้านนะครับโอ้โหก็ค่อนข้างจะเป็นแบบไม่ได้แบบต่ำมากหรือว่าสูงมากนะค่อนข้างจะเป็นอะไรที่กลางๆนะครับความเร็วในการโจมตีก็เร็วนะครับความเร็วในการเคลื่อนที่ก็ประมาณหนึ่งนะไม่ได้เร็วมากแต่ระยะการโจมตี280ระยะการโจมตีเนี่ยผมยังถือว่าเป็นจุดด้อยอีกหนึ่งจุดอยู่นะเพราะว่ามันยืนค่อนข้างจะใกล้นะครับถ้าเป็นไปได้สัก310 จุดหรือ320 จุดเนี่ยมันก็จะมีประสิทธิภาพมากกว่าเพราะว่าอย่างน้อยก็หลบ skill ด้วยตำแหน่งยืนไปนิดนึงนะครับแถมถ้าติดเกียร์ให้ไอ้พวกแบบยืนระยะเข้าไปเนี่ยมันจะยืนไกลไปเกือบ400 จุดเลยนะถ้ามันยืน300 จุดนะครับ โอเค มีค่า cri นะครับมีค่าหลบนะมีค่าแม่นยำเนาะโอเคส่วน cooldown skill ที่ 1 อยู่ที่ 7 วิ cooldown skill ที่ 2 อยู่ที่ 8 วินะครับโอ้ก็ถือว่า cooldown skill ต่ำนะครับ อัตราการหลบ 30% นะแม่นยำทักษะ 20% นะต้าน skill ไม่มีนะครับ cooldown ranger นะครับ 6.5 ultra ก็ 4.5 นะก็เป็นการ cooldown ที่ปกตินะครับส่วนแร่ธาตุใช้ 1,520ผมยังมองว่าค่อนข้างไปทางเยอะนะครับสำหรับเรื่องแร่นะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดที่ยังเป็นจุดด้อยที่ถามว่าใหญ่ไหมก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ ถ้าเรามีเกียร์ดีเส้นหนึ่งก็กลบจุดด้อยตรงนี้ได้นะครับ ไม่ใช่แค่แจ็คนะบูด้าเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ใช้แร่เยอะมากนะครับสำหรับ ท่านสักยมุนีเนาะโอเค แต่ตอนนี้ผมยังเปิดไม่ได้นะ เดี๋ยวค่อยเปิดได้เดี๋ยวค่อยมารีวิวกันแล้วกัน โอเคมาที่ทักษะกันนิดนึงนะครับสำหรับทักษะของแจ็คนะสำหรับการปรับมาก็ปรับเพิ่มการมีระยะเวลาเพิ่มมากขึ้นนะครับ ก็คือยกเลิกอมตะศัตรู 5 วินาที หลังจากที่แต่ก่อนจะปรับเป็นทะลุอมตะเฉยๆนะครับ ก็คือเราจะยิงทะลุไปแต่ศัตรูก็ยังสามารถ buff อมตะให้กับตัวตัวนั้นได้อยู่นะครับ แต่ในการปรับที่เป็นวินาทีเข้ามาภายใน 5 วินาทีนี้ศัตรูจะไม่สามารถได้รับ buff ภาวะอมตะศัตรูไม่ใช่ภาวะอมตะได้นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับเรื่องการปรับมา บางคนก็ยังแยกไม่ได้ว่าทะลุอมตะแบบมีวินาทีกับทะลุอมตะแบบไม่มีวินาทีเนี่ยอันไหนมันเก่งกว่ากัน ผมยังมองให้ทะลุอมตะแบบมีวินาทีนะมันเก่งกว่า เพราะว่าทำให้ศัตรูไม่สามารถรับ buff อมตะได้นะ ซึ่งทำให้ไอ้พวก ranger ที่ไม่มีทะลุอมตะนะครับมันสามารถเจาะได้นะ ประมาณนั้นนะครับ โอเค ส่วน damage เนี่ยเขามีแถม damage พิษมา 500%เป็นเวลา 5 วิก็ 5 5 25 นะ5 วิก็ทำ damage ไป 200 2,500 นะ โอเค ส่วน damage ที่ยิงเปี้ยงในจังหวะแรกก็ 2,800 นะครับ ก็ถือว่าเป็นแรงอะไรที่แรงอยู่นะ โอเค แล้วก็ห่วงมาด้วยการขัดขวางการฟื้นฟูนะครับ ก็เป็นเวลา 5 วินะ ก็เหมือนกับภาวะอมตะศัตรูนะครับ ก็ในเวลา 5 วิก็ไม่สามารถฟื้นฟูได้นะครับ ประมาณนั้นนะ ส่วนอันนี้ skill บวกมาจากดาบจระเข้เนาะ อันนี้บวกมา 1,000 นะ ก็เป็น3,800 นะครับสำหรับ damage นะครับ skill buff นะครับ skill buff ก็เป็น skill buff หน้าป้อมนะครับ เป็นการ buff หลบแล้วก็ buff ต้านนะ เป็นเวลา7 วิ แถม buff 60% นะ ก็ถือว่าก็ดีนะครับ ทั้ง buff หลบ buff ต้านก็ถือว่าเป็น buff ที่ค่อนข้างจะใช้งานได้นะครับ แต่ผมคิดว่าถ้าเป็น buff ความเร็วหรือว่า buff เพิ่มโล่ buff เพิ่ม พลังโจมตีน่าจะดีกว่านี้นะหรือว่า buff เพิ่มความเร็วการเคลื่อนที่น่าจะดีกว่านี้นะครับ ส่วนความสามารถ buff กลุ่มนะครับ เป็นการเพิ่มพลังโจมตีนะครับ ประมาณนั้นเลยนะ โอเคความสามารถ hyper ก็เป็นการลอบสังหารนะครับ เมื่อปล่อยออกมานะครับ ก็จะทำการสังหารศัตรูนะครับ โอเค อันนี้ส่งผลเฉพาะ PVP หรือ Guild War นะครับ ส่วนความสามารถกล้าดานะครับ มี 3 skill เป็น Last Attack มีการตายแล้วก็ฟื้นฟูแร่ แล้วก็มีการต่อต้านการหลงเสน่ห์นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปทดลองกันที่ stage หลักกันดีกว่า สำหรับแจ็คนะครับก็ยังมีเรื่องติอีกหนึ่งเรื่องก็คือการ Animation Skill นะครับ เพราะว่ายังไง เพราะว่าแจ็คเป็นตัว Animation Skill ที่ค่อนข้างจะช้า ไม่ใช่ว่ามันไม่เก่งนะ แต่ว่า Animation มันช้าก็เลยอาจจะเป็นจุดด้อยตรงนี้นะครับ ทั้ง skill damage แล้วก็ skill buff ของเขานะครับอ่ะจนกว่าจะ buff ขึ้นหัวก็นานมากจะใช้เวลา 1.5 วินะในการไล่ ซึ่งไม่รู้ว่า 1.5 วิจริง ๆ หรือเปล่านะ แต่ผมรู้สึกว่ามันประมาณนั้นนะ1ถึง1.5 วินะครับ โอเค ปิ้ว ปิ้วส่วนเรื่องความบางเนี่ยผมก็คิดว่าน่าจะมีความเปราะบางบ้างนะครับเพราะว่าหลังจากปรับเนี่ยก็รู้สึกว่า ก็ถึกขึ้นนิดนึงแต่หลังก่อนที่ไม่ปรับเนี่ยก็จะรู้ได้เลยว่ามันเปราะนะครับ แต่ว่าพอปรับมาครั้งนี้ก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันก็ถึกขึ้นนิดนึงแต่ไม่ได้ถึกขึ้นจนถึงกับเวอร์อะไรนะแต่ว่า พอปรับมาครั้งนี้มันยังพอแบบได้ยืนได้อยู่นะครับแต่ก่อนเนี่ยโอ้โห <laughs> skill ไอ้พวกเลมเนี่ยสาดเสเทเสียเลยนะโอ้โหไม่ว่าจะเป็นการผลักของเขานะที่แบบโอ้โหทุเรศได้เลยนะ โอเคไปแต่พอปรับมาก็พอยืนชนได้อยู่นิดนึงนะครับแต่ไม่ได้แบบถึงกับแบบค่าแฝงหลบแบบเถื่อนแบบเลมหรือเอมิเลียอะไรขนาดนั้นนะมันไม่ได้ขนาดนั้นนะสำหรับแจ็คเดอะริปเปอร์เนาะ โอเคประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับแจ็คนะครับ โอเคที่จริงผมอยากจะลองกับไอ้พวกตัวละคร ที่จัดทีมนะแต่ว่า <laughs> ไอดีนี้ผมยังไม่ได้ add เพื่อนนะก็เอาไว้ก่อนแล้วกันนะโอเคมาเริ่มไต่ตั้งแต่ลีกล่างๆ เอเลนเสเดิร์ดนะครับผมอยากจะรีวิวนะเพราะว่า ID ผมเนี่ยมีเกียร์ ที่เปิดได้มาก็คือสนับไหลแถมเป็นอัปเกรดธาตุผมอยากรู้ว่าการใส่อัปเกรดธาตุให้กับ เจ้าเอเลนเสเดิร์ดเนี่ยมันจะส่งผลว่าขนาดไหนกับ skill ของเขานะโอเค มา โอ้โห แจ็ค ฝั่งเขาก็มีแจ็คแต่ฝั่งเขาก็มีตัวบิน แต่รู้สึกว่าฝั่งเราเนี่ย แจ็คเนี่ยจะ skill ไม่โดนเลยนะ skill ไม่โดนเอเลนเสเดิร์ดเลยนะ ก็ต้องเข้าใจนะครับเอเลนเสเดิร์ดเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ค่อนข้างจะปวดแถมโกงใช้ได้นะก็โดดไปตีป้อม แบบจิงโจ้จิงโจ้นะการโดดเขาแบบ double jump นะ การโดดแบบ double jump ก็ค่อนข้างจะแบบเหมือนกับเป็น bug นะครับ <laughs> มันไม่สะอาดเอาตรงมันไม่สามารถแบบโดด double jump แบบอย่างนั้นได้นะแต่เกมก็ใส่มาแบบโอ้โห โกงเกินไปหรือเปล่านะก็คือแบบโดดซ้อนแบบดึงดึงดึงอ่ะ โอ้ผมก็เลยเรียกว่า double jump นะกันนะครับโอเค อ่ะทีมต่อไปโอ้โหบูด้านะ โอ้โหสู้ไม่ได้นะครับผมบอกเลยว่าสู้ไม่ได้จริงๆนะสำหรับบูด้า เพราะว่ามันแบบ damage เขาแรงจริงโอ้โหเดี๋ยวแล้วเราจะกดสู้ทำไมเนี่ยเฮ้ย กดลั่นไปหนึ่งทีนะบูด้าแรงเกินนะไม่สามารถแบบสู้ได้นะหลังจากปรับเป็นทะลุอมตะโอเรม แล้วก็อัมเบโดแล้วก็ท่านบูด้านะแต่ว่าทีมนี้มีธาตุน้ำธาตุไม้ที่หนึ่งตัวชิเงโอะนะครับไม่ไหวนะ อยากบวกกับไอ้พวกเอมิเลียตันอยู่นะ ผมก็อยากรู้ว่าเขาจะแบบสามารถจัดการเอมิเลียได้หรือเปล่านะเอมิเลียเนี่ยเกมตั้งรับเนี่ยไม่โหดเหมือนกับแต่ก่อนแล้วนะแต่เกมเล่นเองเนี่ยก็ยังโหดเหมือนเดิมนะโดยเรื่องไอ้พวกค่าฟงค่าแฝงถึกหรือว่าค่าตีคงตีคลีเนี่ยก็ยังเหมือนเดิมนะครับโอเค อ่ะแจ็คเรามาดูแจ็คดีกว่าว่าอัลเบโดเนี่ย <laughs> จะยังไงนะแจ็คก็ยังมีการข้ามอยู่เหมือนเดิมนะสำหรับแจ็คแต่ยังไม่ได้เป็นข้ามแบบเหมือนกับโพไซดอนนะยังเป็นข้ามเป็นแบบ กลุ่มประมาณสักไอ้กลุ่ม300จุดนะครับหรือว่า200จุดอะไรก็คือข้ามข้างหน้านะครับ ข้ามข้างหน้าไปประมาณสัก150จุดอะไรประมาณนี้มันไม่ได้แบบข้ามเยอะอะไรขนาดนั้นนะสำหรับแจ็คนะครับก็เหมือนกับ รีวายนะแต่ก็ไม่เทียบเท่ากับรีวายนะแต่ข้ามเหมือนรีวายแต่ไม่กว้างเหมือนรีวายอะไรประมาณนั้นนะ ก็ถือว่าโอ้แบบนี้ก็ตัวไม้เขาไม่ได้เยอะอะไรนะแต่ว่าแจ็คก็พอปิด damage ไอ้พวก นัตสึได้อยู่นะเพราะว่านัตสึก็เป็นธาตุไฟนะครับซึ่งธาตุไฟเนี่ยแจ็คก็ยังสามารถปิด damage ได้อยู่นะถึงจะเป็นธาตุเดียวกัน ตีกัน1ต่อ1นะครับแต่ว่าเขาก็ยังสามารถปิด damage ได้นะ โอเคเพราะว่าแจ็คเขามีโดนแน่นอนจากดาบจระเข้นะครับแถมบวก damage ไปด้วยนะไม่แปลกใจเลยที่แจ็คที่จะทำ damage ใส่ไอ้ธาตุเดียวกันหรือว่า ไอ้พวกแพ้ทางธาตุตายได้แบบโอ้โหภายในทีเดียวนะครับ โอ้ทีมนี้มีท่านอายนะก็เป็นอีกตัวที่โอ้โหน่ารำคาญใช้ได้นะโอเค อ่ะเรามาดูแจ็คกันดีกว่าแจ็คโอ้โหแจ็คโดน เจ้าบาวจระเข้ผลักกระเด็นนะก็ทำเสียจังหวะได้เลยนะไอ้เรื่องกระเด็นของเขานะครับสำหรับแจ็คนะถ้าแจ็คโดนกระเด็นระหว่าง animation skill damage เนี่ยโอ้โหเสีย skill ฟรีๆเลยนะสำหรับแจ็คนะครับบางครั้งนะก็ถ้ามีเกียร์ที่แบบว่าเพิ่มระยะการยืนนะครับมันจะเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะแต่ผมไม่มีนะโอเค แจ็คนะครับผมคิดว่าพอปั้นแจ็คขึ้นมาแล้วเนี่ยโอ้โหเอมิเลียตัน พอปั้นแจ็คขึ้นมาแล้วผมคิดว่าผมน่าจะยืนหลีกเพชร1ไม่ใช่เพชร3เนี่ยเริ่มจะสบายขึ้นนิดนึงนะครับเพราะว่ายังไงเพราะว่า ตัวธาตุไม้เยอะมากนะครับผมบอกเลยว่าเยอะมากนะสำหรับลีกประมาณเพชรหรือว่า โกเนี่ยเป็นอะไรที่แบบเกลื่อนกลาดมากนะไม่ว่าจะเป็นเอมิเลียตันหรือว่า เจ้าม็อบไซโคไมกี้นะโอ้โหเยอะแยะเต็มไปหมดเลยหรือว่าไปกระทั่งจนเอเลนเสดิร์ดนะ ไอ้พวกจะเพศพวก ranger พวกนี้เนี่ย ลีกล่างๆเนี่ยโอหวานเจี๊ยบนะบอกเลยว่ามันเป็น ranger ที่ค่อนข้างจะขี้โกงนะสำหรับลีกล่างๆเพราะว่ายังไงล่ะโดดไปตีป้อมหรือว่าเอมิเลียตีคิ ตัวแพ้ทางธาตุเขายังแพ้ได้เลยนะสำหรับเอมิเลียตันอ่ะยังตีไอ้พวกตัวธาตุไฟตายได้เลยนะถ้าใส่แบบไอ้พวกค่าแฝงคินะครับ โอเคเรียบร้อยแล้วนะก็ถือว่าการเล่นแบบสบายๆมากขึ้นนะครับสำหรับ ID นี้ก็สามารถแบบโอ้โหยืนลีกเพชรเริ่มสบายมากขึ้นแล้วนะก็ในการปิดลีกแต่ละครั้งก็จะได้ ruby มาที่120ตลอดแล้วนะก็สามารถยังไงล่ะ สามารถผลิตเพชรได้มากขึ้นแล้วกันนะประมาณนั้นนะกันนะครับโอเคก็รู้สึกว่าการปั้นแจ็คขึ้นมาก็รู้สึกว่าไม่ได้เสียเปล่านะเพราะว่ามันมีความสามารถ hyper ลอบสังหารนะครับก็พอใช้งานได้นะครับ เดี๋ยวก็รอปั้นชิโอในอนาคตนะครับมา combo กันกับเจ้าแจ็คเดอะริปเปอร์นะครับก็เป็นการลอบสังหารที่แบบโอ้โหน่าจะเล่นง่ายกว่าเดิมมากขึ้นนะครับถ้าปั้นชิโอเนาะโอเคผมคิดว่าคลิปวิดีโอนี้ก็มารีวิวแจ็คเดอะริปเปอร์กันประมาณเท่านี้แล้วกันนะก็จะเห็นได้เลยว่าแจ็คนะโหดจริงนะครับพอปรับมาก็แบบโอ้ very good เลยนะ สำหรับใครที่มีอยู่ก็สามารถปั้นขึ้นมาเล่นได้นะแต่ว่าก็ต้องดูทีมท่านด้วยนะแจ็คผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวเสริมไม่ใช่ตัวหลักนะครับเพราะว่าตัวไอ้พวก damage ไม่ใช่ไอ้พวกความสามารถ hyper ไอ้พวกลอบสังหารเนี่ยมันยังเขายังมองว่าเป็นตัว ความสามารถที่ยังเป็นรองนะไม่ใช่เป็นหลักนะครับไม่เหมือนไอ้พวกหยุด5วิหรือเพิ่มแร่ 1,000 หน่วยมันยังไม่ขนาดนั้นนะสำหรับความสามารถ hyper ลอบสังหารนะครับก็ให้คิดไว้ตรงจุดนี้ว่ายังไม่ใช่ตัวหลักนะครับยังเป็นแค่ตัวเสริมนะประมาณนั้นละกันนะครับโอเคผมคิดว่าคลิปวิดีโอนี้ก็ยาวประมาณหนึ่งแล้วเนาะก็เอาเป็นว่าเอาไว้ประมาณเท่านี้แล้วกันนะสำหรับคลิปรีวิวแจ็คเดอะริปเปอร์นะครับโอเคถ้าเกิดชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับโอเคคลิปวิดีโอนี้ก็สวัสดีครับผม